สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรี Channel กันนะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการทอดมันฝรั่ง ครับผมมันฝรั่งทอดกรอบนะครับผม นี่ก็เป็นร้านของผมเอง กับ แฟนสองคนนะครับผม <coughs> ทำมาค้าขาย ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี ไปเฮ็ดงานมันใดก็ถืกเขาโกง ผมบ่ครับ ผมก็เฮ็ดงานมาหลายอย่างนะครับผม ทั้งผู้รับเหมาทั้งนั้นทั้งนี้ครับ เข้ามาชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ผมก็จะมาทอดมันฝรั่ง มันฝรั่งทอดกรอบนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ต่อต่อ ให้มียอดขายเพิ่มนะครับ <coughs> นี่ครับผมก็เทสเบิ่งว่า น้ำมันร้อนหรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะเป็นลงไปครับหนึ่งชิ้นก่อน เพื่อเทสว่าน้ำมันร้อนบ่อันนี้ครับลงไปแล้วน้ำมันคงได้คงที่แล้วครับ ต่อไป นี่ครับ ยอดขายต่อมื้อก็อยู่ประมาณ
ยี่สิบบาทต้มยำค่ะ
ประมาณต่อมื้อห้าหกพันหรือถึงหมื่นหนึ่ง
บาทขึ้นไปแล้วแต่นะคะ
ต่อมื้อครับผมลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับผม ร้านมันทอดผมอยู่ที่คลองสิบเอ็ดนะครับผม มันฝรั่งทอดก็อยู่คลองสิบเอ็ด ครับ <coughs> ผมก็ลงทีละชิ้นนะครับลงทีละชิ้น หนึ่งชิ้น สองชิ้นไปเรื่อยๆจน เต็มกระทะนะครับแต่ละมือ มือละประมาณหกสิบกิโลถึงเจ็ดสิบกิโล
เอายี่สิบต้มยำนะคะ
ครับมันทอด นะครับผมแต่ลูกค้าอยู่หน้าร้านก็ มาเรื่อยๆ
ได้พวกนี้ต้องโดนขา
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับตลอด ครับ
อีกไก่ ขอบคุณมากนะคะ
ผมก็ลงทีละชิ้นนะครับผม จนเต็มกระทะ
อ๋อไม่ใช่กล้วยเหรอกล้วยไม่มี
มันฝรั่งมีแต่มันฝรั่ง
นี่เป็นมันฝรั่งทอดกรอบนะครับกด
ขายยังไงครับ
มียี่สิบบาทขึ้นไปค่ะ
เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมนะครับ
เอายี่สิบบาท
ผงอะไรคะ
เอานี้ครับ
เป็นกำลังใจในการทำ
เอาผงอะไรคะจะไม่คลุก
ค้าขายต่อไปนะครับใครอยากเฮ็ดครับขอมารับชมวิธีทำได้นะครับผม
อะไรแนะนำละ
สูตรนะครับ
ก็ได้
ก็ทักมาทางเพจผมก็เลยครับหรือแฟนเพจหนึ่งเมืองศรี Channel นะครับ
เคยกิน
กรอบนอกนุ่มในครับ
ถ้าติดใจมันซื้อยังไงมาไกลกัน
ค่ะ
ต้องอยู่ตลาดไทยนู่น
อ่าอันนี้มา
ส่งผู้โดยสาร
มาจากตลาดไทยเหรอครับ
ถ้าติดใจแล้วจะมากินจะมาซื้อยังไงวะเนี่ยขี่รถมามันไกลจัง
ผมมา เออครับ
นะคะคนอยู่ไกลๆต้องโทรมาถามก่อนว่าหนูเปิดไหมเพราะว่ามาตั้งไกล
พอแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอเพียงขอเอ้ย
ครับ ไม่เคยเห็นนะ
<laughs> ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ